สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาตามเลขเซียนยอดนะครับผม โค้งสุดท้าย เลขฝันได้สามตัว มี 669 069 69 นะครับผม เลขคำนวณสามตัวจับคู่ให้ 470 371 933 สองตัวมี 70 เอ๊ะ ไม่ 70 เยอะแท้ โทษทีนะครับ เป็น 71 นะครับผม แล้วก็ 72 33 นะครับผม เลขวิ่ง ส่วนเลขวิ่ง วิ่งบนมี 7 วิ่งล่างมี 1 นะครับ เลขวิ่ง ให้ตัวเดียว ล่างตัวเดียว บนตัวเดียว ล่างตัวเดียว จับคู่ให้ล่างชุดเดียวนะครับผม 14 งวดวันที่ 10 สิงหา 66 เซียนยอดบุรีรัมย์นะครับผม โอ้ เลขทำวิธีนะครับ โทษทีนะครับ ไม่ได้ เลขทำวิธีคือทำวิธีแบบโบราณนะครับผม เดี๋ยวมีโอกาสจะได้ไปถ่ายทำด้วยตัวเองนะครับผม แกไปเรียนมานะครับผม 472 นะครับผม เลขทำวิธีภาษาเขมร หรือภาษาอีสานใต้คือโบลละครับผม แกไปโบลเอานะครับผม ตัวโบลยั่ว ภาษาไทยก็ไม่รู้เขาเรียกอะไร โบล ไปเข้าทรงแล้วมั้ง ภาษาไทย ไปทรงเอานะครับผม แต่ภาษาเขมร เขมรเขาก็บอกว่าโบลยั่วนะครับผม ครับผม เดี๋ยวโทรไปถามเซียนยอดอีกทีหนึ่งนะครับผม ฮัลโหลครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ว่ายังไงเนาะ โค้งสุดท้ายเนี่ย
โค้งสุดท้ายก็มีตัวเสริมเลขฝัน
อ๋อ เลขฝันบ่
ครับ ไอ้เลขทำพิธีก็ยังเหมือนเดิม แล้วก็เลขคำนวณเหมือนเดิม เพิ่มเลขฝันอีกคือ อัดคลิปหรือยังครับ พร้อมหรือยัง
อัดแล้วดิ อ้าว เลขฝันนี่ 669 เนาะ
เลขฝัน 669 ครับ แล้วก็ 069 แล้วก็ 69 ครับ
ครับผม
ครับ
อ๋อ เลขไม่ได้
เก่า
อ๋อ
ทะเบียนเขา 669 หรือว่า 069 นี่แหละ
อ๋อ
แต่จำได้ ไอ้ท้ายสองตัวเนี่ยจำได้ชัดอยู่ว่า 69 มีแน่นอน เพราะว่าเจ้าของรถก็ซื้อหกอีก จะเป็น 9 แน่นอนเนี่ย แต่ไม่รู้จะออกหรือไม่ออกเนาะ
ครับผม
ครับ แล้วก็เลขที่ทำพิธีได้นะก็ยังยืนยันเหมือนเดิม 472 แล้วก็ล่าง 14 เม็ดเดียว ครับ แล้วก็เลขคำนวณก็ 470 371 933 สามตัว แล้วก็เน้นที่ 470 กับ 371
ครับผม
วงกลมเท่านั้นครับ แล้วก็ 933 ตัวกันครับ ทีนี้วิ่งก็วิ่ง 7 บน วิ่งล่าง 1 เม็ดเดียว
ครับผม
7 ก็วิ่ง บนก็วิ่ง 7 เม็ดเดียว ทีนี้จับคู่สองตัวบนล่างมี 70 71
70 71 เนาะ
72 33
ครับผม
71 70 ครับ ตัวเด่น ครับ 72 กับ 33 ตัวกันครับ
เอาแล้วเซียนยอดไม่ได้ทำวิธีใหม่บ่ ทำ
ยังครับ คอยดู คอยดูออกเสร็จแล้วนั่นเลยจะทำต่ออีกครับ
อ๋อ
ครับ คือว่าทำแล้วทำเลย ถ้างวดนี้เข้า ถ้างวดนี้เข้า อยากให้น้าไพฑูรย์
ถ้าไปถ่ายก็ไปถ่ายโค้งสุดท้ายเลยเด้ ฮัลโหล ฮัลโหล ทำไมดับไปอย่างนั้นนะ ครับ พ่อแม่พี่น้อง เซียนยอดก็หายเงียบไปเฉยๆ นะครับผม สงสัยไม่มีเน็ตละมั้งนะครับผม เลขทำพิธีก็น่าสนใจนะครับผม เดี๋ยวมีโอกาสจะได้ไปถ่ายท่านด้วยตัวเองเลยนะครับผม 472 นะครับผม ครับ คลิปนี้ก็แค่แนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ ทั้งสิ้น ไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเอาเองเด้อ เลขคำนวณมีเข้ามีหลุดเลขทำพิธีก็เช่นกันนะครับผม ทางที่ดีเอาไปฝันทำนายฝันดูก่อนกับด้วยตัวเองนะครับผม ถ้าฝันดีก็จัด ถ้าฝันไม่ดีก็ผ่านนะครับผม ก็คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องด้วยเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ทางช่องก็ไม่มีอะไรมอบให้นอกจากคำอวยพรหลับก็ให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ให้ได้เงินแสน คิดปรารถนาสิ่งไหนสมใจทุกประการนะครับผม สวัสดีครับ